อริยสัจสี่ ตอน อยากให้เข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็เรารู้แล้วนี่ว่าเสียใจนี่แหละ เสียใจพุทธะไปให้กับกิเลสนี่เสียสุดเลย เปลืองที่สุด และเป็นโทษที่สุด อ้าวเราก็เห็นแล้วว่าถ้าเอาตามใจกิเลสเนี่ยแหละ มันจะได้แค่ สุขชั่วคราว สุขแวบหนึ่ง อาจารย์บรรยายเมื่อวานเนี่ยโอ้ดีนะ ยิ่งย้ำซ้ำทวน จะอธิบายความเป็นไตรลักษณ์ของกิเลส ก็เริ่มด้วยความ ไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่เที่ยง กิเลสมันแวบนึงเห็นไหม ตอนที่มันได้ ประหยัดดีเนาะ มันไม่เสียเวลาแรงงานทุนรอนกำลัง แต่มันเสียปัญญา อันนี้เสียสุด เสียวัตถุมันเรื่องน้อย เสียปัญญาในเรื่องใหญ่ ซึ่งมันเห็นยากไง ถ้าตาไม่ดีไม่เห็นอาการมันว่าจะคิดเหมือนมันแล้วก็เหมือนไม่เปลืองเนาะ ทำเองเหมือนประหยัดกว่า แต่ยึดในการทำเองและทุกข์ที่ไม่ได้ทำเอง ไม่ได้ประหยัด ไอ้นี่แหละเปลือง เปลืองปัญญา เปลืองพุทธะ เปลืองสูงสุดเลย เหมือนเล่าวันก่อนนะ ฟังป่าไม่รู้ที่ได้ฟังไหม ที่พี่น้องเขามาส่งการบ้าน ลูกก็บอกว่าขอไปช่วยไปอ่านรับปริญญาหน่อย แล้วตัวเองว่าโอ้แต่งชุดอะไรไปดี แต่งชุดแบบนี้แหละ แบบเรียบร้อยดูดี ไอ้เขาเรียกว่ามันไม่ฟุ่มเฟือย แต่แต่งชุดที่เหมือน ที่เขาเป็นเข้าไปนู่นมันเรื่องมันเหนี่ยวนำเขาด้วยนะ เหนี่ยวนำเขา เดี๋ยวจะไปเหนี่ยวนำให้เขาอยากสวยอยากมีอยากเป็น เอาแหละชุดนี้แหละ แต่ว่าลูกก็บอกโอ้ไม่เอา มันไม่ดูไม่มันไม่เหมาะอะไรเงี้ย ควรจะเป็นอย่างนี้ ก็จะยืนยันเอาแบบชุดนี้แหละ ชุดเรียบร้อย ชุดแล้วมันไม่เหนียวนำให้คนอื่นก็ คิดตามเป็นตาม อยากมีอยากเป็นดูสวยดูอะไรต่างๆ ก็ยึดอยู่จะเอาอันนั้นแหละกิเลสนะ แล้วมันเรียนพลังสนิทานด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน โอ้มันเรียนตามเราใช่ไหม แต่คิดคือเฮ้ยเดี๋ยวเสียเวลาแรงงานทุนรอนกำลังนะ
ใช่
ปัญญานะ <laughs> เห็นไหม
ค่ะ
มันเรียนข้อมูลนะ มันคิดเหมือนจริงเลยว่ามันเรื่องถ้าไปเอาให้คนอื่นซักอ่ะ
อืม
เห็นไหม มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นซักหรือไม่ซัก แต่มันไม่ได้รู้ง่ายนะ อาการของกิเลสนะ แต่มันมีอาการอยู่ ถ้าได้แล้วมันจะดี แล้วดีแบบประหยัดด้วยนะ เป็นประโยชน์ด้วยนะ แต่ถ้าไม่ได้นี่รู้สึก <laughs> ไม่ยอม มันอึดอัดอยู่ข้างใน ถ้าไกลเนี่ย เพราะถ้าเราเห็นอาการตรงนี้แหละ มันมีการต่างนะ ฝืนแล้ว ฝืนแล้ว แต่ถ้าไปได้นะ เห็นแบบนี้แล้วก็องค์ประกอบบอกว่า เอาเลย เอาเลย ซักเองดีกว่า อันนี้สวย เหมือนอาจารย์บอกว่าทุกข์ ที่ไม่ได้ดั่งใจไม่ล้างกิเลสไม่ได้ ยังดีกว่า ได้ดั่งใจ และกิเลสโต คนที่ทุกข์และไม่ได้ดั่งใจ ทั่วไปเราก็เสียใจนะไม่เหมือนคนนู้นคนนี้เขาได้นู่นเขาได้นี่อยากได้ดีนั้นทำไมคนนู้นก็ได้หรือไม่ทำไมมันไม่ได้ดีแท้ๆแต่ได้ไปแล้วนี่แหละน่ากลัวถ้าไม่มีปัญญาไปรู้ความจริง อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนพี่ประสุขว่าเห็นไหมรายละเอียดของกิเลสนี่นะ โอ้โห มันมาเหมือน พุทธะเลยนะ มันเรียนขั้นระดับ ไม่เสียเวลาแรงงานทุนรอนกำลัง ท่านสุดท้าย เสียใจไปให้กับกิเลส ว่าถ้าได้ประหยัดและจะดีจะเป็นประโยชน์ ยึดอยู่ตัวนี้แต่ กุศลอกุศลไม่ได้ละ ก็ช่วยให้เราไม่สั่งสม สุข ที่ได้สมประหยัด กิเลสบอกเลยไหมกิเลสเนี่ยมันมาเหมือนธรรมะเลยนะ แต่ผมเจอนี้เยอะเหมือนกันในตัวเองก็เหมือนกันถ้าเขาได้พูดคุยกันสามัคคีกันนอนมันอยากได้ความสามัคคีมันเลยไม่ได้ความสามัคคี มันอยากได้ความเรียบร้อย แต่กิเลสอะไรไม่สามัคคีไม่เรียบร้อย ไม่ประหยัดสูงสุดเลยเพราะมันยึด เมื่อไหร่เป็นทุกข์เป็นวิบากร้ายเพราะมันจะได้สุขสุขสุขนิดนึงตอนที่มันได้ดังที่มันคิดนั่นแหละ และมันกลัวนะซ่อนด้วยความกลัวระแวงว่าจะได้ไหม แต่พลังที่เป็นโทษมากคือเหนี่ยวนำให้คนยึดอยาก แล้วก็ทำทุกวิธีทางเพื่อให้ได้สมที่อยาก ที่มันยึดว่าเป็นสุขนั้นนะ อันนี้แหละว่ากามทั้งหลายเป็นโทษยิ่งกว่านั้น ทุกอื่นยิ่งกว่ากามไม่มี กามคือกิเลสมันหลงปั้นว่าเป็นสุข เป็นประโยชน์สูงสุด เห็นไหมมันบอกว่าเป็นประโยชน์สูงด้วยใช่ไหม แต่เรารู้เห็นไหมล่ะเรารู้เราก็หัวเราะเลย <laughs> แต่เราก็รู้แล้วมันมาลีลานี้แต่ก่อนนั้นถ้าไม่รู้มีสติไม่เท่าทัน แต่ตอนนี้มันฝ่ากุศลก็ช่วยไงมาขัดมาไม่ให้เป็นอย่างที่กิเลสมันหลอก เห็นไหมกิเลสมันบอกว่าเราคิดว่าแบบนี้จะประหยัด เดี๋ยวมันไม่เปลืองนะ ไม่ประหยัดเวลาแรงงานทุนรอนกำลังด้วยนะ ไม่ต้องไปให้คนอื่น แต่มันเหมือนเสียกำลังแล้วทำเองแต่มันได้ประโยชน์ มาก แต่มากกว่า มากเหมือนมากกว่านะแม่เห็นไหมกิเลสบอกว่าประหยัดกว่าอะไรกว่าแต่มันเสียปัญญาถ้าทับตามกิเลสว่า อันนี้ก็ไม่ได้ง่ายมันมามันปลอมตัวเหมือนจริง นั่นแหละเรารู้แล้วแสดงว่าเรารู้ว่าเราโง่นี่ก็คือคนฉลาด ฉลาดในทางพุทธไงแต่ถ้าไม่รู้ว่าเราโง่เลยยึดว่าเราของเราดีกว่าถูกกว่าแต่ทุกข์นะอัน อันนี้มันไม่รู้ แต่เรารู้แล้วเราก็เอาธรรมนี่แหละเอาธรรมพุทธะมาทำพุทธะคือประหยัดสูงประโยชน์สุดเนี่ยประโยชน์สูงประหยัดสุด อ่ะดีแล้วแหละที่ฟังก็รู้แล้วนี่ <laughs> รู้แล้วละไม่ใช่รู้แล้วละนะ <laughs> ละความสุขชั่วคราว เอาสุขอันไพบูลย์ สุขที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจะได้ดังที่กิเลสมันหลงปั้นว่าประหยัดถ้าเป็นเหลี่ยมนี้ใช่ไหม ประหยัดเสียเวลาแรงงานคิดเหมือนจริงเลยนะอันนี้แหละที่มันบอกว่ารู้ยาก
ค่ะ
แต่มันมีปัจจัยมาช่วยทำให้เรารู้ว่าโอ๊ยนี่ความคิดนี่มารไม่ใช่พุทธ เพราะมันสุขจะได้สมใจสุขใจ และในดีด้วยนะ ในดีระดับเรียนธรรมะมาด้วย <laughs> อันนี้กิเลสก็เรียนธรรมะในเหลี่ยมนี้ไง ในรูปใช่ไหมรูปว่าโอ้ประหยัดไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาแรงงานทุนรอนกำลัง
ค่ะ
แต่ประเด็นสุดท้ายนี่แหละแต่มันถ้าคิดบอกว่าปัญญานะถ้าเราไปทำตามถ้าเราไป ให้เขาทำเนี่ยโอ้มันไม่อันนี้ประหยัด เนี่ยมันมีเหตุผลหมดเลยแต่ความคิดของมันเป็นเพื่อความยึด ตรงไปทางทุกข์ตรงไปทางยึด และตรงไปทางอยากได้แค่สุขชั่วคราวที่มันคิด มันเรียนธรรมะบอกแล้วกิเลสมันเรียนเหมือนจริงเลยนะ มาแล้วก็เนี่ยอาการของมันคือมันมีความคิดนี้ที่แฝงความรู้สึกอยู่ด้วยว่า เรากินแบบนี้แล้วมันไม่ดีหรือไงเหมือนพอเหมือนมันน้อยๆน้อยเหมือนน้อยใจเหมือนก็ไม่เห็นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะค่ะคุณรู้ตัวนี้เอาออกไงคะมันก็ไม่เยอะนะมันแวบเดียวอ่ะแต่มันก็รู้ว่านี่ไม่ใช่อ่ะนี่ไม่ใช่อ่ะอืม
เหมือน สติ มันเนี่ยคนที่จะอ่านอาการมันมีอาการอยู่จริงนะอาการของกิเลสที่มันทุกข์ๆอยู่นะแต่มันพอเหมือนเราทำดีแล้วคนไม่เข้าใจคนไม่เห็นใจ นี่แหละกิเลสมันต้องการคนเข้าใจคนเห็นใจ
เออเราก็เคยเขียนออกมาแล้วนะเนี่ยแต่มันเป็นหลายๆลักษณะอาการหลายๆเหตุการณ์ค่ะคุณรู้แต่ตัวเดียวกันนั่นคือกิเลสตัวเดียวกันอันนี้แหละ
ใช่แต่มันนั่นแหละไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
กิเลสนั่นแหละมันอยากได้ความเข้าใจคนเห็นใจแต่สิ่งที่ทำให้คนไม่เข้าใจและคน ไม่เห็นใจคนเข้าใจไม่ถูกคนไม่เห็นด้วยคือกิเลสนั่นแหละ และกำลังเทศอยู่ด้วย มันเลยไม่ได้ไง มันน่ะอยากได้มันไม่ได้
อ่า ค่ะ
แต่พุทธะเนี่ยอ๋อไม่มีใครหรอกที่จะไม่เข้าใจเราไม่เห็นใจเรานอกจากวิบากของเราที่กิเลสอะไรพาทำมา เพราะมันไม่เห็นใจใครเลยมันไม่เข้าใจใครเลยมันไม่เข้าใจพุทธะ มันอยากได้แค่สุขที่มันได้สมใจ อย่างที่มันว่าที่มันยึด มันเลยไม่ได้สักทีนึงอยากได้คนเข้าใจอยากได้คนเห็นใจแต่พุทธะใครจะเข้าใจไม่เห็นใจเราได้เท่าไหร่ก็ตามนั้น ใจของเรายินดีทำมีทำได้แต่กิเลสมันท้อท้อท้อ มันเป็นสุขมันจะเป็นรู้สึกดีใจมันเต็มใจมันมากขึ้นตอนที่เหมือนคนอื่นเข้าใจ เหมือนคนอื่นเห็นใจเหมือนคนอื่นยอมรับ แต่จริงๆมันคิดผิดมันไปหลงอยากได้ข้างนอกอ่ะเห็นไหม ว่าเป็นเขาเขาเข้าใจสุขที่คนอื่นเข้าใจสุขที่เอ็นด้วยหมู่กลุ่มเอ็นด้วยใครเข้าใจ นั่นแหละ มันเป็นสุขเพิ่มทุกข์สุขน้อยตอนที่เหมือนคนอื่นเข้าใจคนมันหลงปั้นว่าการได้สภาพเหล่านั้นเป็นสุข อันนี้ตัววิปลาสคือเวลาได้รับสภาพเหมือนหน้าได้หน้ามีหน้าเป็นอะไรเนี่ยอันนี้แหละที่ยาก ซึ่งสิ่งที่เราจะเก็บเราเก็บตัวนี้แหละไอ้ตัวที่ปัจจุบันและเขามีความคิดในเหตุการณ์นั้นด้วยเหมือนที่ผาสุกเล่าอะไรมันมีสัญญา ว่าหรือจะให้ฉันไปเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วก็พอน้อยใจ มันเป็นอาการอย่างนี้พออาการอย่างนี้รู้เลยว่ากิเลสมันไม่ได้ดั่งใจ ดั่งใจตัวไหนถ้าเขาเข้าใจเขาเห็นใจ หรือเขาเห็นด้วย เห็นไหมอันนี้แหละซวย ถ้าเราไม่มีปัญญาไปรู้ความจริงว่าใครจะเข้าใจเห็นใจเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่สุขทุกข์ในชีวิต
อืม
มันเกิดระดับตามกุศลอกุศลของเรากับคนที่เกี่ยวข้อง แม้แต่คนก็ไม่เข้าใจไม่เห็นใจหรืออาจจะเข้าใจผิด มันก็ถูกแล้วทำ แต่กิเลสมันไม่อยากได้มันอยากได้สภาพที่คนเข้าใจเห็นใจเข้าใจถูกเห็นด้วยเป็นตัวเป็นตนของมันเลย แล้วมันรู้สึกสุข รู้สึกดี เห็นว่าเขาคิดถูกด้วยนะถ้าเขาเห็นด้วย เขาเข้าใจ
<laughs>
แต่ว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่ใช่เขาคิดผิดเขายังมันจะมีอัตตากับมานะมันปนกัน
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่มันจะแยกยากมันเลยมันเนี่ยอัตตาคือกิเลสมันหลงในยึดดีที่ยังไม่ใช่เวลาถ้าเขาเข้าใจเห็นด้วย
อืม
ยอมรับเห็นมันเหมือนดีนะ แต่มันมีไม่ใช่เวลาของกุศลของเขาของเรากิเลสมันเลยไปหลงชังเวลาไม่ได้ดังใจมันน่ะ อันนี้แหละมันก็เลยมีมานะเห็นเราเห็นไหมเราประหยัดเราประณีตก็เอาเหลี่ยมที่มัน
อืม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 
เป็น เหลี่ยมประหยัดประณีตมาข่มคนอื่นเลสนะอันนี้คือนิสัยที่เราต้องแก้คืน
ค่ะ อืม อ๋อค่ะค่ะค่ะ
พุทธะนี่รู้เลยว่าเราเป็นอย่างเราอย่างนี้ส่วนเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นต่างคนต่างปฏิบัติจนจะเป็นยังไงก็ฝึกกันไปทำท่านบอกว่านิสัยหรืออริยวงศ์ของพุทธะ
อืม
ไม่เอาเนี่ยแหละ แม้แต่เราทำอะไรได้เราจะใช้สอยบริโภคอะไรเราก็ต้องมีปัญญารู้ความจริงตามความเป็นจริงเพื่ออาศัยในสิ่งที่ควรอาศัย แม้แต่ได้แล้วเราทำแล้วเราก็ไม่เอายกตนไปข่มผู้อื่น แต่เวลาเราทำอะไร ดีๆขึ้นมาเมื่อไหร่นะ กิเลสเราที่เราได้กำไรของเราคือเราได้ละออกจากสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ชั่วหรือสิ่งที่มันประโยชน์น้อยไม่ว่าจะขี้เกียจขี้คลานไม่เรียบร้อยไม่ประหยัดสิ้นเปลืองอะไรต่างๆนะแบบไหนก็ตาม มันจะได้มีกำไรพอเราละออกจากสิ่งนั้นเราจะมานะจะตามมาทันทีเลย ยกตนข่มท่านซึ่งรู้ยากไอ้เนี่ย มันเป็นมานะแล้วก็
อืม
มาคู่กับอัตตาซึ่งเห็นไหมมันละเอียดซึ่งมันจะยากมัน
อืม
ดังนั้นเราก็เก็บไปทีละส่วนที่เล่าให้ฟังเนี่ยว่ามันจะมีอะไรมันพอมันอยากได้สมใจมันก็ผูกโกรธมันยาวเลยนะอุปกิเลสนะที่มันหลงสะสมเป็นอวิชชา ดังนั้นรายละเอียดเนี่ยพวกเนี้ยค่อยๆเก็บ ในเบื้องต้นเนี่ยเราเก็บตัวแรกก่อนที่กิเลสมันมาเหมือนผาสุกเห็นขึ้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันปลอมตัวมันเรียนธรรมะมาด้วยแต่มันเอาธรรมะไปยึดให้มันได้ดังใจแล้วมันเหมือนว่าเสียน้อยนะ
เออ
เสียวัตถุ มันบอกเสียใหญ่เลยนะโอ้ยเสียเวลาแรงงานทุนร้อนนี่ต้องไปปลูกไปเรียนฝรั่งสานิทานนั้นเนี่ยสิ้นเปลืองแต่มันทำ
มันรู้หมด
นั่นแหละมันรู้หมดที่มันจะเอาไปยึดนะ แล้วมันมาเหมือนจริงที่รู้ยากเนี่ยเบื้องต้นเรารู้ตัวเนี้ยแต่ว่าโอ้มันวิวาทะเห็นไหมล่ะกุศลก็มาช่วยจริงๆอ่ะ ก็มาช่วยให้เราไม่ได้สมใจ ที่กิเลสมันหลอกไว้วางภพไว้มันยึดเอาไว้ว่าแต่ประหยัดประณีตใช่ไหมทำเองอะไรเงี้ย มันเรียนระดับการพึ่งตน ถ้าพึ่งตนเองเป็นหลักจะดีเห็นไหมแล้วนิสัยตัวหนึ่งที่ผาสุกเห็นปรุงแต่งขึ้นมาใหม่เลยนะ ที่ปรุงแต่งในใจโอ้หรือจะให้แม่ไปเป็นแบบนั้น
อืม
นี่ประหยัดเหมือนเดิมแต่รู้สึกน้อยๆนะใจน้อยๆนะเหมือนเขาไม่เข้าใจนะ
ใช่ใช่
มันพออยู่มันไปได้ดังใจมันรู้สึกสุขถ้าเขาเข้าใจเขาเห็นใจเขาเห็นด้วย
ค่ะ
อันนี้แหละคือตัวตนของกิเลสที่มันยึดอยากได้ดีที่ยังไม่ใช่เวลาแต่ดีนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ถ้ามันไม่ได้ มันได้มันถึงจะสุขเห็นไหมเขาเข้าใจเขาเห็นด้วยเขายอมรับ เขานั่นแหละคือกุศลอกุศลของเรา ไม่ใช่ใครนะ ส่วนคนที่จะเข้าใจยอมรับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะก็เป็นธรรมปัญญาธรรมเหตุปัจจัยของเขาและของเราแต่มันดีถ้าเราได้คนยอมรับคนเข้าใจคนเห็นด้วยนี่ซวยเลยนะ ท่านอาจารย์หมอเขียวก็เลยตั้งว่าอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตเรา ให้เข้ามาในขีดที่เราและโลกได้ประโยชน์สูงสุด คือเราลดสุขที่ได้สมใจสุขใจไม่ได้สมใจทุกข์ใจที่เป็นสุขชั่วคราวสุขเพิ่มทุกข์สุขสั้นแต่สุขที่ได้บรรเทาเมื่อมันได้สมใจเท่านั้น และมันกลัวจะไม่ได้สุขนี้อันนี้แหละสุขเนี่ยน่ากลัวที่สุดเป็นวิบากร้ายที่สุดพุทธเจ้าบอกว่าเธอจงกลัวต่อสุขนี้แหละสุขที่กิเลสมันปั้นเอาไว้อะ มันคลายจากหลงว่าเห็นโทษมันอ๋อนี่มันบอกว่ามันมีความกลัวอยู่แล้วมันก็สุขนิดนึงสุขสั้นนึงอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่ากามคุณ มันให้คุณนิดนึงเนี่ยสุขกันชั่วคราวสุขกันลิกะ ใครไม่ได้สุขนี้แต่ส่วนใหญ่กิเลสจะปาน้อยใจ ปาอิจฉาไม่เหมือนคนนู้นคนนี้นะเขาได้นะ เราทำไมป่วยนานจังเลยคนอื่นนี่เขาทำไมป่วยไอ้ความป่วยมันช่วยทำให้เราได้ปัญญาช่วยเราได้เห็นกิเลสช่วยเราได้ใช้หนี้ใช้วิบากช่วยเราได้เก่งขึ้นความลำบากมันช่วยเราเป็นประโยชน์ทุกมิติแต่กิเลสมันปา ทุกข์ใจน้อยใจ ใครไม่ได้สมใจที่ยังไม่ใช่เวลานี่มันดีมากๆเลย ดังนั้นการตั้งจิตที่ถูกตรงที่เป็นสัมมาทิฏฐิยิ่งใหญ่ ผมฟังอาจารย์ปาตั้งจิตอย่างนี้โอ้ใช่ใช่ใช่เราลำบากนะเด็กจะทำให้เราแกร่ง แต่มันลำบากแบบทุกข์นะเพราะมันยังไม่มีปัญญารู้ความจริงและมันก็อยากได้สภาพที่เหมือนคนโน้นเหมือนคนนี้ มันเลยไปทางทุกข์ๆเศร้าๆแต่ก็ช่วยเราอย่างมากเลย หลายมิติทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม อันนี้แหละที่เราได้ ไม่หลงไปได้สุขที่ได้สมใจสุขใจชั่วคราว แล้วก็อยากได้อีกและกลัวสั่งสมราคานุสัยเห็นไหมที่เคยเล่าให้ฟังเนาะ เจ้าท่านสัตว์ไว้ว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแม้แต่อริยชนที่ปัญญาสติปัญญายังไม่บริบูรณ์ ศีลยังไม่บริบูรณ์ผู้ที่ไม่ได้สมสุขใจนี่แหละและในชั่วมันก็โหยากแล้ว ในดี วันนี้ก็โอ้มันเลยยากเห็นได้ยากรู้ได้ยาก ใครผู้ที่บัติแล้วมาตั้งศีลที่จะไม่เอาดั่งใจที่จะลดละความเอาดั่งใจที่กิเลสมันหมาย หรือเอาดั่งใจแค่สุขใจชั่วคราว ทุกที่ไม่ได้สมใจกิเลสเนี่ย โอ้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดประเมินค่าไม่ได้ ดังนั้นการที่เราได้ไม่ได้ดั่งใจกิเลสคือกำไร และประโยชน์สูงประหยัดสุดที่สุด มันจะเปลืองที่สุดคือเปลืองและเสียปัญญาที่สุดเสื่อมสุดโทษสุด ดังนั้นเราไม่ได้ดังใจโอ้โหน่าปรารถนานะ ปรารถนาสาธุขอให้เราไม่ได้ดังใจ ถ้ายังไม่ใช่เวลาที่มันควรได้ควรมีควรเป็นอะไรอยากให้ได้เถิดสาธุ คนในโลกก็ปากันลงขอให้ได้ขอให้ได้สุขเหมือนที่ท่านพูดในเรื่องของพิสาจาดกอ่ะ เห็นไหมล่ะแช่งกันเลยนะขอให้ได้ลาภยศสรรเสริญอย่าได้เสื่อมคลายเลย
โอ้
นั่นแหละคุณน่ากลัว แต่อาจารย์ปาตั้งจิตเห็นไหม
อืม
ไอ้สิ่งที่เข้ามาในชีวิตเรามาในกิจที่เราและโลกได้ประโยชน์สูงสุดคือเราลดกิเลสได้เร็วที่สุดช่วยคนอื่นให้ลดกิเลสได้เร็วที่สุด ให้เป็นไปตามธรรม นี่แหละมันมาโดยธรรมตั้งจิตเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลส ที่มันจะได้ทุกข์เวลามันไม่ได้สมใจมันไปสุขเวลามันได้สมใจ แล้วมันก็ออกยากมากเลยดังนั้นผมก็เลยตั้งอีกตัวหนึ่งตามไปด้วยว่าผมจะไม่ดื้อ ขอให้มีอะไรมาบอกเตือนมีครูบาอาจารย์มีมิตรดีมีเหตุการณ์มีเรื่องราวอะไรมาขัดมาขวาง ถ้ามันยังไม่ใช่เวลา เพราะผมรู้เลยว่านิสัยของกิเลสมันดื้อต่อความสุขลวงอยากได้ขอให้ฉันทรมานกินเหนื่อยแค่ไหนคนอื่นจะลำบากแค่ไหนตัวเองจะเดือดร้อนแค่ไหนมันขอให้มันได้สุขมันทรมานตัวเองและผู้อื่น มันไม่แยแสใครเลยนะว่าใครจะเป็นยังไง ขอมันได้ขอมันได้สุขมันสมใจและมันรู้ยาก มันเนี่ยไปทำความเสียหายเหมือนอาจารย์พูดเมื่อวานทุกอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งหมด เกิดจากตัณหา เห็นไหมตัณหานี่แหละกิเลสนี่แหละมันหา อะไรว่าจะเป็นสุขอะไรเป็นสุขอะไรเป็นสุขแต่มันหาอะไรที่มันไม่อยากจะไม่ได้เป็นทุกข์มันไม่เอาไม่เอา มันก็วนอยู่ในวัฏสงสาร ดังนั้นชีวิตเราเป็นผู้มีกุศล ที่จะไม่วนไปทำสุขที่ได้สมใจสุขใจ มีเหตุปัจจัยอะไรมากัดมาขวาง ไม่เราไปสั่งสมสุขเพิ่มทุกข์สุขสั้นทุกข์ยาวสุขบวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุด แต่ใครจะรู้อันนี้และยินดีกับอันนี้ได้ เป็นผู้ที่มีปัญญา เอาละแม้แต่เรื่องเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่นะ เหมือนที่ยกตัวอย่างที่ผาสุกเล่ามาแล้วเราก็มีสติเร็วขึ้นแล้วก็อ่านรู้สัญญาในการปรุงแต่งของกิเลสที่มันมีอาการทุกข์อยู่คือเหมือนที่เล่าอันที่สองคือน้อยใจใช่ไหมพอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การสลายคือ
ตัวนี้มันเป็นสัญญาของเราซึ่งมีความลดลงแล้วก็เราเห็นความเบาบางแล้วก็ความเร็วที่เราจับได้ปุ๊บเรารู้ว่ามันเป็นตัวนี้แต่เรายังไม่เคยจี้ลงไปคือว่ามันต้องทำให้มากใช่ไหมคะคุณรู้คือต้องจี้ลงไปให้ละเอียดเลยว่าประเด็นนี้คือรู้หมดเลยประเด็นที่เราคิดหรือเราค้างอยู่อ่ะมันคือประเด็นนี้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 แต่เราก็รู้คือเหตุผลในสัญญาหรือในการเรียนรู้มันรู้แล้วแต่ภาษาจริงที่เรารู้คือว่าสติเร็วขึ้น
ว่า อืม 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 อันนี้ อืม
แล้วก็ความทุกข์น้อยลง
อืม
เราก็รู้ประมาณแค่นี้ค่ะแต่ยังมี
อืม
เราก็นี่คือสิ่งที่รู้ค่ะ
ใช่ดีเรารู้ว่ามันมีเห็นไหมล่ะมันมีอาการอยู่อันนี้คือสติเราที่เรารู้ว่ามันเราเห็นทุกข์ไง
อืม
ทุกข์ที่มันปรุงแต่งของมันมีความคิดของมันด้วยมันคิดเหมือนจริงเลยนะ เหลือจะให้เราไปเป็นแบบนั้นนะ แต่พอได้แต่อยากได้ก็เข้าใจเห็นใจเห็นด้วยยอมรับ นี่แหละพอมันไม่ได้มันก็รู้สึกน้อยใจ นี่คือไปถอนมันคืออ๋อไม่ว่าเขาจะได้เขาจะเห็นด้วยใครจะยอมรับไม่ยอมรับใครเข้าใจไม่เข้าใจไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในชีวิตนะ
อืม
และมันดีต่อได้เห็นกิเลสไอ้แกนี่จะไม่อยากได้ความเข้าใจการเห็นด้วยการยอมรับและหลงปั้นว่าเป็นสุข หลงปั้นว่าเป็นสุข แต่กลัวจะไม่ได้อันนี้อ๋อพุทธะก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงไม่ว่าเราจะได้หรือไม่ได้อะไรมันไม่ใช่สุขทุกข์ในใจ มันมีเหตุมันมีปัจจัย มันมีเหตุและมีปัจจัยปัจจุบันเนี่ยสังเคราะห์อยู่กับอดีตว่าเราจะได้ทำหรือไม่ได้ทำอะไรจะได้รับหรือไม่ได้รับอะไรคนอื่นเขาจะเอาหรือไม่เอาอะไรมันไม่ใช่เพราะอยากได้แบบกิเลสแต่อยากนี่แหละแบบยึดมั่นถือมั่นที่กิเลสบอกมันกลับดันขวางเลยหนึ่งขวางใจของพุทธะ แต่ขวางใจที่จะไปสู่ความเป็นพุทธะ ที่จะรู้ความจริงอิสระแต่พอกิเลสมาไม่อิสระไม่สบายเห็นไหมนะใช่ไหมอาการนั้นมันไม่อิสระมันไม่สบายเลยใจไม่เต็มใจมันไม่เบิกบาน
ค่ะ ค่ะ
ใจมันไม่มีชีวิตชีวาไม่แจ่มใส แต่มันเสียกำลังด้วยองค์ประกอบของกำลังนะกำลังภายนอกเหตุการณ์ภายนอกมันก็ นั่นแหละมันเป็นสภาพที่ไม่ดีเราก็เก็บข้อมูลนั่นเนี่ยพอเรารู้ว่านี่เขาเรียกว่าถอนอวิชชา วิชาคือรู้ว่ามันไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์แล้วมันมีเหตุมีปัจจัยเห็นไหม มันเป็นของมันโดยธรรมใครจะรับไม่รับเห็นไหมเราบอกใครใครจะรับไม่รับมันก็เป็นอย่างของมันอย่างนั้นนะ เพราะมันจะมีกุศลอกุศลเป็นตัวกำหนดแต่ปัจจุบันเราเห็นแล้วว่ากิเลสมันจะหลอกหลงปั้นเป็นสุขเป็นทุกข์นี่นะเป็นเรื่องราวที่ดี เป็นข้อมูลเนี้ยพวกเราค่อยๆเรียนรู้และเก็บถ้าสภาวะเราเข้าใจเราจะรู้เลยว่าโอ้ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนมันอยากกิเลสมันอยากได้สุขที่เกินจริงดีที่เกินจริงใช่ไหม อันนี้แหละ
ค่ะ
อยากได้พอมันอยากได้ปุ๊บพอมันได้มันก็เลยสุขพอไม่ได้มันก็ทุกข์แต่พอเรารู้ความนี้จะได้ไม่ได้ไม่ใช่สุขทุกข์ในใจนะเป็นไปโดยธรรมรักษาโรคจะหายไม่หายมันอยู่ที่เหตุที่เราจะปรับสมดุลทางกาย
ค่ะ
ไอ้กุศลยาถูกกับมันไหนมันก็สบายไม่ถูกกันก็ได้ใช้หนี้ใช้วิบากร้ายหมดเห็นไหมจะถูกกันไม่ถูกกันมันก็ดีทั้งหมดเพราะปัญญารู้ความจริงตามความเป็นจริง มันจะลดลงทุกวันวิบากร้ายลดลงทุกวันโดยองค์มันเป็นที่ตั้งแห่งความเพียร5ประการเหตุแห่งวิมุตติ5อย่างนี้เป็นต้น อ่ะพวกเราก็ฝึกกัน ที่จะไปสู่ความเป็นผู้รู้ความจริงตามความเป็นจริง และก็ยินดีตามมีตามได้ ยินดีที่ไม่ได้ดังใจ เพราะทุกข์ใจแม้แต่ล้างกิเลสไม่ได้ก็ยังดีกว่าได้สมใจสุขใจกิเลสโตทุกแรงวิบากร้ายไม่สิ้นสุด ให้มันเป็นไปโดยธรรม ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเราต่อโลกสูงสุดคือเราลดกิเลสได้เร็วที่สุด นี่แหละเห็นทุกข์ได้ทุกข์ได้เห็นทุกข์ได้ล้างทุกข์ ได้พ้นทุกข์ไปตามภูมิตามธรรมของเรากับผู้ที่เกี่ยวข้องอันนี้เป็นประโยชน์สูงประหยัดสุด อ่ะอันไว้ประมาณนี้
ค่ะกราบขอบพระคุณครูรุมากค่ะ
พอได้นะ อ้าวยินดีอ้าวเชิญพวกเราทำหน้าที่กันต่อทางนี้ก็จะเก็บข้อมูลเรื่องราวศึกษาที่จะให้เราชัด ให้มันจริงและมันจบกิเลสให้มันแจ่มแจ้งขึ้นเท่าที่เราจะเป็นไปได้อันนี้คือประโยชน์สูงของทุกชีวิตประหยัดสุดแล้วด้วยอ้าวก็ประมาณนี้อ้าวขอบคุณทุกท่าน สำหรับผู้ตื่นก่อน
ขอบคุณครับพี่บ่าวได้คำตอบครับ
คุณลูกคะ
ตกลงครับ
คุณลูกขอโอกาสค่ะเพราะว่า อาจารย์เคยบอกกับรุ่นพี่ที่นี่ว่าเบิกกุศลมาใช้บ้าง คือที่นี่แบบว่ากระเม็ดกระแมด ทำทุกอย่างด้วยตัวเองแต่กำลังคนก็น้อย อาจารย์เคยบอกว่าให้เบิกกุศลมาใช้บ้างค่ะ ที่นี่ก็ต้องซักมุ้งซักผ้าห่มอะไรกันเอง
อันนั้นก็เป็นอย่างนั้นแหละกุศลสูงสุดคือไม่เอาดังใจ
แต่ก็
กุศลที่ดีที่สุดคือใช้องค์ประกอบร่วม นี่แหละเอามติหมู่มิตรดีนี่กุศลที่สูงที่สุด ถ้าไปหลงยึดมั่นถือมั่นในเหลี่ยมไหนมุมไหนเนี่ยเป็นกุศลที่น้อย
แต่ ที่นี่ไม่ค่อยมีมติหมู่แล้วค่ะผู้รับใช้ยังไงก็ต้องอย่างนั้นนะคะ
อันนั้นแหละดีมันดีที่เราไม่ได้มติหมู่ เพราะเราจะได้มติหมู่ถ้าเราไปได้มติหมู่ก่อนเวลาอันควรเราจะไม่ได้
ขัดเกลาดีมาก
<laughs>